สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast กลับอีกครั้งนะครับกับ Science Podcast ของเรา ในครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวที่จะล้ำหน้ามากขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับแม่เหล็กและไฟฟ้านะครับ เป็นเรื่องของแรงสนามแล้วก็ภาวะแม่เหล็กนั่นเองนะครับ เรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวต่อจาก episode ที่ สิบเจ็ด นะครับที่เคยพูดถึงไฟฟ้าเอาไว้แล้วนะครับ แต่ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงไฟฟ้าในมุมมองที่กว้างและใหม่มากกว่านะครับ คล้ายๆกับที่เราทำมาโดยปกติคือจะเล่าเรื่องราวในยุคที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นเอง บุคคลแรกๆเลยที่หากกล่าวถึงไฟฟ้าก็ต้องกล่าวถึงบุคคลนี้นะครับ เขามีนามว่าไมเคิลฟาราเดย์นะครับ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ฟาราเดย์เนี่ยเริ่มใช้ชีวิตนะครับในการทำงานที่ อ่าเขาเรียกว่าร้านเข้าเล่มหนังสือในสมัยอดีตเนี่ยพอเราทำหนังสือเสร็จปั๊บเราก็ต้องไปเข้าเล่มร้านนะครับ ไม่ได้มีโรงงานพิมพ์แล้วก็เข้าเล่มพร้อมเหมือนปัจจุบันนะฮะฟาราเดย์ก็ทำงานที่นี่นะครับ และด้วยการทำงานที่โรงงานเข้ารูปเล่มนะครับทำให้เขาได้เจอกับบุคคลต่างๆ หนังสือต่างๆที่เข้ามานะครับทำให้เขาเกิดความสนใจในวิทยาศาสตร์นะก็คล้ายๆกับเป็นห้องสมุดระดับเล็กๆเลยนะครับ แต่อาจจะ อ่าเขาเรียกว่าไง สามารถที่จะค้นพบสิ่งต่างๆได้มากกว่า เพราะเขาต้องอ่านทุกหน้า ต้องเห็นกระดาษทุกแผ่นก่อนจะมาเข้าเล่มนะครับ มันอาจจะเป็นข้อดีของฟาราเดย์ทำให้เขาได้อ่านงานต่างๆ ทำให้เกิดความสนใจนะฮะ แล้วก็ขณะนั้นเองเนี่ยได้รับบัตรเชิญนะครับ ไปฟังบรรยายของฮัมฟรีย์เดวีซึ่งผมได้กล่าวไปใน episode ที่แล้วนะครับ เมื่อฟาราเดย์เข้าไปเนี่ยก็เหมือนเขาได้เจอโลกใหม่ นะฮะ เหมือนเด็กได้เจอของเล่น เจอสวนสนุก เขาก็จดทุกอย่างที่เดวี่พูดนะครับ จดแล้วก็เอาไปให้เดวี่ดูว่าเนี่ยฉันจดเหมือนที่เธอพูดเลย ฉันชื่นชอบในตัวเธอมาก และเดวี่ก็ประทับใจในสิ่งที่อ่าฟาราเดย์ทำนะครับ แต่ว่า ในมุมมองของอ่าเดวี่เองอ่ะก็คงมองว่าการเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เงินเยอะเท่ากับการทำอ่าเย็บรูปเล่มนะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งแรกเองเนี่ยเดวี่ก็บอกว่าให้เขายึดอาชีพนี้เป็นหลักในการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจะดีกว่านะครับ แต่เหมือน อ่าฟาราเดย์ยังมีบุญนะครับอ่าในการปฏิบัติการเนี่ยก็อาจจะมีความผิดพลาดกันได้นะครับ แล้วก็อาจจะผิดกันใหญ่หลวงทำให้หนึ่งในผู้ช่วยห้องปฏิบัติการของเดวี่นะครับถูกไล่ออก นะเดวี่ก็จึงชวนฟาราเดย์มารับตำแหน่งนี้ แล้วก็ทั้งสองคนก็ช่วยกันทำงานนะครับฟาราเดย์ก็เอาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมาจากการทำงานกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วชื่อเสียงของเขาก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยฟาราเดย์ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเคมี ซึ่งเป็นงานถนัดของเดวี่เองนะครับ ซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วใน episode ที่ผ่านมานะครับ ทำให้เขาสั่งสมประสบการณ์นะฮะหมั่นหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อมาใช้ในการทดลอง และฟาราเดย์ถือเป็นคนหนึ่งเลยที่มีทักษะในการทดลองเป็นเลิศนะครับ ทักษะปฏิบัติการเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมากของนักวิทยาศาสตร์นะครับ ต้องมีทั้งความรอบคอบ ความแม่นยำ ความเที่ยงตรง แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ การใช้อุปกรณ์ด้วย เพราะฉะนั้นฟาราเดย์ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็มากกว่านั้นเนี่ย ก็เป็นชาวคริสต์ที่ดีด้วยนะครับ เป็นคนที่นับถือนิกายโปรเตสแตนต์ แล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับศาสนานะครับ ก็เป็นทั่วไปของนักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นนะฮะ ก็เป็นข้อหนึ่งที่มักจะทำให้เอทิสไม่ทราบนะครับว่าจริงๆนักวิทยาศาสตร์หลายท่านเป็นคนที่เชื่อเรื่องพระเจ้านะฮะ บางคนเชื่อมากๆด้วยนะฮะ แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่ไม่เชื่อนะครับ ถ้ามีโอกาสผมอาจจะมาเล่าเรื่องนี้ในในโอกาสถัดๆไปนะครับ หลังจากที่ฟาราเดย์มาทำงานกับเดวี่แล้วเนี่ย ก็มีครั้งหนึ่งที่เขา อ่าเดวี่เนี่ยกับภรรยานะครับ เป็นภรรยาคนใหม่ด้วย นะฮะ ออกไปท่องยุโรป แล้วก็พกฟาราเดย์ไปด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยภรรยาของเขาก็เป็นชนชั้นสูงนะของเดวี่ก็ปฏิบัติต่อฟาราเดย์เยี่ยงทาสเลย นะครับ แต่การเดินทางที่ สิบแปด เดือนของฟาราเดย์แล้วก็เดวี่เนี่ยทำให้ฟาราเดย์พบกับบุคคลสำคัญทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพราะว่าเดวี่ในการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวก็ไปพบปะอาจจะมีเพื่อนในประเทศต่างๆอย่างเงี้ยไปแลกเปลี่ยนความรู้ฟาราเดย์ก็เลยได้รับผลประโยชน์ได้รับแบบเขาเรียกว่ายังไงนะครับผลพลอยได้ไปด้วยในการไปเที่ยวครั้งนี้นะครับแล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆอีกมากมายนะครับ ความรู้หนึ่งที่เขาได้นะครับเป็นข้อถกเถียงหลังจากที่กลับมาที่ลอนดอนแล้วเนี่ยฟาราเดย์กับเดวี่ก็หาคำตอบเกี่ยวกับคำถามเชิงปฏิบัติการอีกมากมายเลยนะครับเช่นการระเบิดของ บางอย่างในเหมืองนะว่าระเบิดได้อย่างไรเพราะจะมีเหตุการณ์ที่เหมืองระเบิดบ่อยครั้งนะครับ การปรับปรุงท้องเรือซึ่งทำด้วยทองแดงให้ดีขึ้นนะครับแก้วมีลักษณะทางทัศนศาสตร์อย่างไรบ้างอ่าซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับเรื่องของแก้วมีสมบัติทางทัศนศาสตร์อย่างไรสุดท้ายก็จะเป็นวิชาหนึ่งที่เราเรียกกันว่าแสงเชิงทัศนศาสตร์เชิงเรขาคณิตนะฮะซึ่งมันจะใช้เรื่องเกี่ยวกับเลนเกี่ยวกับแก้วเนี่ยเยอะมากนะครับ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับนักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กชื่อว่าฮันคริสเตียนเออร์สเตดนะครับก็ได้ค้นพบสภาวะหนึ่งที่เรียกว่าสภาวะแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือ electromagnetism ซึ่งเป็นสภาวะที่ผมเคยกล่าวมาแล้วว่าจริงๆแล้วไฟฟ้ากับแม่เหล็กเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับโดยเข้าหมายความว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยสามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามของแม่เหล็กได้ ซึ่งสภาวะแม่เหล็กเนี่ยเรารู้มานานแล้วนะครับจากเข็มทิศไม่ว่าจะเป็นของชาวจีนหรือว่าผ่านทางการเดินเรือของคนในอดีตนะครับแต่ไฟฟ้านี่เป็นเรื่องใหม่ที่ผมเคยเล่าไปแล้วว่าคำว่าไฟฟ้านี้ก็ตามชื่อเลยว่าแรกๆมันมาจากฟ้าผ่านะฮะเลยเรียกว่าไฟฟ้านั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยไอสภาวะเนี้ยทำให้ตัวของ เออร์สเตดนะครับ สนใจในทางวิทยาศาสตร์ตามมาด้วยฟาราเดย์ที่ ค้นพบพยายามจะท้าทายความคิดนี้นะครับในเดือนกันยาปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเขาได้ทดลองสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปตลอดกาลในวงการไฟฟ้านะครับ ก็คือว่าระหว่างศึกษาเนี่ยเขาลองเอาเข็มแม่เหล็กนะครับเล็กๆมาวางไว้แล้วก็เอาขดลวดนะครับล้อมแล้วก็ใส่กระแสไฟฟ้าให้มันเข้าไปปรากฏว่าเข็มนั้นนะหมุนติ้ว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 หากสิ่งที่ล้อมเนี่ยมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่นะครับหากปิดกระแสไฟฟ้ามันก็หยุดหมุนแต่หากใส่กระแสไฟไอ้เจ้าเนี่ยมันก็จะหมุนแบบไม่หยุดนะครับนี่คือผลงานที่ฟาราเดย์เรียกว่าเส้นแรงหรือว่า line of force นะครับหากใครเคยเรียนเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมักจะเจอไอ้เจ้าเส้นแรงเนี่ยประจำนะครับผ่านสนามต่างๆในการเรียนเรื่องไม่ว่าจะเป็นกฎของเกาส์นะครับฟลักซ์ไฟฟ้าอันนี้ผมพูดล้ำๆให้ฟังเฉยๆแต่จะยังไม่ลงรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ทำให้เป็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกเพราะว่าสิ่งที่เขาทำคือการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้านะครับไปเป็นพลังงานกลพลังงานกลคืออะไรพลังงานกลคือพลังงานที่มีการเคลื่อนที่นะครับ สิ่งที่เขาทำคือการทำให้ไฟฟ้าเนี่ยไปเหนี่ยวนำทำให้เกิดการเคลื่อนที่สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งพบได้มากไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าที่ต้องมีการหมุนของไอ้ตัวตัวถ้วยที่ไว้ซักผมไม่รู้เรียกอะไรนะฮะแล้วก็เครื่องไปเล่นแผ่นซีดีที่จานหมุนมันจะต้องหมุนนะครับผ่านการใส่เสียบปลั๊กนะฮะพัดลมก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะฮะมีมอเตอร์ข้างในซึ่งหากใครที่ มี ขอใช้เป็นพัดลมเก่าๆแล้วกันนะครับลองแกะส่วนประกอบดูถอดปลั๊กก่อนให้ให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ลองดูส่วนประกอบด้านในตรงพัดลมนะฮะตรงที่เป็นมอเตอร์เนี่ยลักษณะภายในจะเป็นขดลวดนะครับเมื่อเราใส่ไฟฟ้าไปเนี่ยไอ้เจ้าขดลวดเนี่ยมันจะไปเหนี่ยวนำให้แกนข้างในเนี่ยเกิดการหมุนนั่นเองนะครับ ฟาราเดย์ก็ยังเดินหน้าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าและก็สภาวะแม่เหล็กต่อเนื่องเป็นเวลาถึงสามสิบปีนะครับแล้วก็ผ่านการทดลองใช้คณิตศาสตร์มาจับบ้างนะครับเพราะว่าฟิสิกส์คือวิชาที่เอาปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆเนี่ยมาใช้ถ่ายทอดในรูปแบบของภาษาคณิตศาสตร์นะครับในการบรรยายเพราะหากคุณบรรยายด้วยคำพูดเนี่ยบางทีอาจจะบรรยายได้ยากนะครับหากใช้สมการมาจับเนี่ยบางทีก็ง่ายขึ้นนะครับจนกระทั่งในต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับเขาก็ได้ให้กำเนิดสิ่งประดิษฐ์นะครับเรียกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าหม้อแปลงไฟฟ้าที่เราเรียกกันว่า transformer นะครับอ่า transformer คือหม้อแปลงไฟฟ้านะฮะไม่ใช่หุ่น ในหนังนะครับอันนี้คือความหมายที่แท้จริงเขาได้สร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีการขยับแม่เหล็กถาวรหรือว่า permanent magnet นะฮะไอ้เจ้า permanent magnet เนี่ยก็คือแม่เหล็กที่เกิดสภาวะแม่เหล็กโดยที่ไม่สูญเสียสภาพแม่เหล็กไฟฟ้าโดยง่าย หลักการทำงานของเครื่องแรกนะครับ ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเอาแท่งแม่เหล็กนะครับ เป็นลักษณะเข้าเข้าออกออกนะฮะจากขดลวดที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น ส่วนหม้อแปลงเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือการปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดซึ่งพันไว้ทางฝั่งหนึ่งของวงวงเหล็กนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นชั่วครู่ในลวดอีกเส้นซึ่งพันไว้นะครับอีกฝั่งหนึ่งของวงแหวน ซึ่งการทดลองนี้เป็นการทดลองที่ให้เห็นชัดเลยของความสัมพันธ์ระหว่างไฟฟ้ากับแม่เหล็กในการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะครับ ซึ่งบอกแล้วว่าสิ่งนี้เหมือนเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ฟาราเดย์เนี่ยสนใจในวิทยาศาสตร์เรื่อยมานะครับทำให้เขาเนี่ยเข้าร่วมการประชุมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หลายครั้ง แล้วก็ยังมีความคิดริเริ่มในการบรรยายต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างที่ที่กล่าวมานี้นะครับเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็เพลินหูเพลินตาคนในสมัยนั้นมากๆนะครับ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่เขาทำเนี่ยทำให้เกิดคำถามในเชิงการค้าเลยนะครับ มีนักการเมืองคนหนึ่งถามเขาเรื่องมูลค่าของการประดิษฐ์เชิงไฟฟ้าที่เขาสร้างนะครับคำตอบของเขาคือทำไมท่านจึงถามเช่นนี้เล่าในเมื่อในเมื่อมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าอีกไม่ช้าท่านจะเก็บภาษีจากมันได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่ปัจจุบันนี้ไฟฟ้ามักจะผูกขาดผูกขาดกับรัฐบาลทำให้เราต้องจ่ายภาษี จึงจะได้ไฟฟ้านั้นมาใช้นั่นเองนะครับ อีกฟากหนึ่งนะครับของมหาสมุทรแอตแลนติกก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้มีความตื่นตัวเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็ภาวะแม่เหล็กนะครับได้ก่อกำเนิดขึ้น นั่นก็คือโทรเลขนะครับ ซึ่งโทรเลขเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมากในสมัยนั้นนะครับ คิดค้นโดยชายชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับ มีนามว่าซามูเอล มอสนะครับ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นคนแรกที่พัฒนาโทรเลขระยะทางไกลขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งส่งได้เป็นระยะทางประมาณ สามสิบแปด ไมล์นะครับ ซึ่งไอ้เจ้ารหัสตัวเนี้ยในการส่งสัญญาณโทรเลขเนี่ยเขาเรียกว่ารหัสมอสนะครับ รหัสมอสจะเป็นการส่งสัญญาณที่เป็นลักษณะของสั้นยาวอะไรเงี้ยนะฮะ ตึ๊ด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 อย่างเงี้ย อันนั้นคือโทรเลขในอดีตนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาส่งจากเมืองวอชิงตันดีซีซึ่งเป็นเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาไปยังเมืองบอมิดออาบอลติมอร์นะครับ การสื่อสารด้วยโทรเลขเนี่ยได้รับความนิยมในการสงครามหรือหลายๆเหตุการณ์นะครับ เพราะว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ง่ายนะเป็นสมัยก่อนที่จะเกิดโทรศัพท์เกิดขึ้นนะครับ และโทรศัพท์ในยุคแรกๆก็เป็นการส่งสัญญาณในระยะใกล้ๆนะครับ ผ่านสายโทรศัพท์ที่ผ่านไป แต่ปัจจุบันนี้เราเป็นโลกที่กว้างใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้เครือข่ายไวเลสไร้สายที่ครอบคลุมทั้งโลกก็คือระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ฟาราเดย์เสนอแนวคิดเกี่ยวกับสนามขึ้นมานะครับ เพราะเขาเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสง ไม่ว่าจะเป็นความโน้มถ่วงเนี่ยเกิดขึ้นในสนามที่มีความเฉพาะเจาะจงเหมือนกับเวลาเราแข่งขันกีฬาเนี่ยนะครับ กีฬาฟุตบอลก็ต้องแข่งในสนามฟุตบอล กีฬาบาสก็แข่งในสนามบาสเป็นต้น เขาจึงเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในสิ่งที่เรียกว่าสนามนะฮะหรือ field นั่นเอง เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาวะเหล่านั้นขึ้นมานะครับโดยที่ฟาราเดย์อาศัยแนวคิดที่เป็นหัวใจสำคัญในการอธิบายสภาวะแม่เหล็กไฟฟ้านะครับโดยแสดงความคิดว่าการวัดพื้นที่เนี่ยพื้นที่ที่เกิดสนามขึ้นมาหรือว่าที่ไหนกันแน่ที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญมากกว่ามาครุ่นคิดว่าไฟฟ้าแสงสภาวะแม่เหล็กเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับซึ่งเขาได้อธิบายไว้ว่า สิ่งต่างๆในในโลกนี้นะครับมันไม่มีสภาพสุญญากาศที่แท้จริงเพราะว่าสภาพนี้นะครับความว่างเปล่าแบบนี้มันจะทำให้ไม่เกิดสนามขึ้นมาเขาเชื่อว่ามันจะต้องมีสิ่งบางอย่างนะครับโดยตัวกลางเรานั้นนะฮะเราเรียกว่าอีเทอร์นะครับซึ่งจะเป็นอีเทอร์กับสารตัวหนึ่งที่มีสมบัติในการระงับความรู้สึกนะครับเป็นคนละตัวกันแต่ว่าเสียงคล้องจองกันนะครับ ทำให้นักฟิสิกส์และก็นักเคมีเนี่ยอธิบายสิ่งต่างๆผ่านอิทธิพลของเจ้าอีเทอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าอีเทอร์เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ใช้อธิบายได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับดังนั้นเนี่ยสนามของฟาราเดย์เนี่ยจะเกิดขึ้นรอบๆกระแสไฟฟ้าและก็แม่เหล็กซึ่งอาจเป็นผลมาจากการที่ไฟฟ้าและแม่เหล็กเนี่ยได้รับการกระตุ้นนะครับเจ้าสสารอีเทอร์นั่นเองรวมถึงแรงโน้มถ่วงด้วยนะครับทำให้จริงๆเรื่องนี้หลายๆคนอาจไม่ทราบว่าสมการของไอน์สไตน์ก็มีการ adapt ปรับปรุงมาจากสมการแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นกันนะครับของอีกหนึ่งบุคคลนะครับซึ่งผมจะกล่าวในลำดับถัดมานะครับว่าเขาเป็นใครแล้วก็มีความสำคัญเทียบเท่ากับนิวตันไอน์สไตน์เลยทีเดียวนะครับผ่านสมการที่เขาไม่เชิงคิดค้นนะครับในเชิง เสนอมากกว่าแล้วก็มีคนรวมให้นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามในสิ่งที่ฟาราเดย์คิดเนี่ยก็ไม่ได้ถูกชื่อว่ามีอยู่จริงนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าอีเทอร์เนี่ย เราไม่สามารถจะมองเห็นหรือว่าสัมผัสได้เลยนะฮะคือเราไม่รู้เป็นการสมมติขึ้นมาแต่ว่านักฟิสิกส์ก็คิดว่ามันก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่อาจทำให้การทดลองต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับแนวคิดเรื่องอีเทอร์เนี่ยยังใช้ต่อมาจนกระทั่งศตวรรษที่ยี่สิบแต่เมื่อมีการทดลองจริงๆแล้วนะฮะในเรื่องของแสงมีการทดลองวัดความเร็วแสงและสรุปเชื่อได้ว่าจริงๆแล้วเจ้าอีเทอร์เนี่ยมันไม่มีจริงนะครับเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์มีผิดพลาดกันได้ผ่านกาลเวลาแล้วก็การทดลองนั่นเองนะครับบุรุษอีกคนหนึ่งซึ่งสืบทอดนะครับรับมรดกจากฟาราเดย์ก็คือชายที่มีชื่อว่าเจมส์คลาร์กแม็กซ์เวลล์นะครับเกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด อาจจะเคยได้ยินสมการแม็กซ์เวลล์สี่สมการนะครับซึ่งสมการแม็กซ์เวลล์เนี่ย ในตัวย่อยเนี่ยไม่มีชื่อแม็กซ์เวลล์เลยนะครับเป็นกฎของกาสกฎของอองแปร์กฎของฟาราเดย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสมการนี้เป็นสมการของใครกันแน่จริงๆคือการพัฒนาแนวคิดของตัวแม็กซ์เวลล์นี่แหละนะครับแต่เป็นการอธิบายผ่านสมการแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีมาแต่เดิมแล้วนะครับประกอบจากกฎของเกาส์สำหรับสนาม ไฟฟ้านะครับกฎของเกาส์สำหรับสนามแม่เหล็กกฎของฟาราเดย์และก็กฎของแอมแปร์ในรูปแบบที่มารวมกันแล้วก็ใช้ตัวดำเนินการต่างๆและความพีคของเรื่องราวอีกนะครับคือสมการแม็กซ์เวลล์แม็กซ์เวลล์ก็ไม่ใช่คนรวมสมการนี้นะครับแต่ตั้งชื่อตามแม็กซ์เวลล์เฉยๆสมการนี้นะครับถูกเรียบเรียงโดยโอลิเวอร์เฮวิไซส์นะครับซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นนักฟิสิกส์นะครับเป็นนักฟิสิกส์ที่คิดค้นการดำเนินการเชิงอนุพันธ์นะฮะ การแก้สมการเชิงอนุพันธ์แล้วก็ปรับปรุงเสนอสมการของแม็กซ์เวลล์ในรูปแบบใหม่นะครับที่แปลกและแตกต่างผ่านตัวโอเปอเรเตอร์แปลกๆนะครับและมากกว่านั้นเนี่ยยังเป็นคนคิดค้น calculus vector อ่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ล้ำมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าต่อไปเรื่อง calculus vector เนี่ยมันจะมีการใช้ตัวดำเนินการแปลกๆเช่น gradient นะฮะ divergence แล้วก็ curl นะครับอ่ะถ้ามีโอกาสอาจจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเป็น episode ย่อยๆเป็นเรื่องเล็กๆให้ฟังนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวของแม็กซ์เวลล์เองเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสามารถนะฮะแม็กซ์เวลล์เนี่ยถูกยกย่องเทียบเท่ากับนิวตันแล้วก็ไอน์สไตน์เลยนะครับเป็นนักฟิสิกส์คนหนึ่งเป็นพ่อแห่งวงการไฟฟ้าก็ว่าได้นะฮะถ้านิวตันเป็นพ่อแห่งวงการอ่า classical mechanics นะฮะไอน์สไตน์เป็นพ่อแห่งวงการ relativity นะฮะหรือว่าสัมพัทธภาพแม็กซ์เวลล์ก็เป็นพ่อแห่งวงการไฟฟ้าเช่นกันนะครับ เขาเกิดที่เมืองอดินบาระนะครับในประเทศสกอตแลนด์แล้วก็ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับก่อนที่จะมาสอนหนังสือที่สกอตแลนด์เป็นเวลาสั้นๆ จนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับก็ย้ายไปที่วิทยาลัย King College นะครับในกรุงลอนดอนแล้วก็พำนักในที่นั้นนะครับระหว่างทางก็มีการพัฒนาทฤษฎีเกี่ยวกับสีและก็ภาพถ่ายเป็นครั้งแรกนะครับและเขาก็ยังมีความสนใจเกี่ยวกับไฟฟ้าและภาวะแม่เหล็กนะครับโดยการที่เขาเชื่อว่าทั้งสองอย่างนี้มันเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันนะครับหลังจากยุคของแม็กซ์เวลล์เนี่ยนักคณิตศาสตร์สามารถนักฟิสิกส์นะฮะสามารถใช้คณิตศาสตร์ในการอธิบายแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะฮะได้ มันกันมากขึ้นนะใช้คำนี้คือจนสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรียนฟิสิกส์ไปสูงๆเนี่ยจะเจอแต่คณิตศาสตร์นะครับแทบจะไม่เจอฟิสิกส์เหมือนที่เราเรียนกันเลยนะฮะแม็กซ์เวลล์ได้คิดค้นเครื่องมือแล้วก็สมการทางคณิตศาสตร์ซึ่งอธิบายบรรยายแนวคิดสนามของฟาราเดย์นะครับแล้วก็สมการของเขาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยคล้ายคลื่นนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่พบใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคลื่นเนี่ยเดินทางด้วยความเร็วเท่าเสียงเลยนะอันนี้คือในในฐานะของแสงถ้าเป็นคลื่นเนี่ยจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าเสียงซึ่งหลายๆคนคงทราบแล้วว่าแนวคิดเรื่องนี้อธิบายแสงในยุคหนึ่งเลยนะครับว่าแสงเนี่ย สรุปเป็นคลื่นหรืออนุภาคนะฮะก็มีการถกเถียงกันแม็กซ์เวลล์ก็คงเป็นคนหนึ่งที่มาเสนอว่าแสงเป็นคลื่นนะฮะโดยกำหนดว่าแสงในช่วงต่างๆเนี่ยมันก็มีรูปแบบของความยาวคลื่นที่ต่างกันนะครับเขาก็ทำนายไว้ล่วงหน้าเกี่ยวกับคลื่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุที่เรารู้จักกันนะครับคลื่นไมโครเวฟหรือว่า คลื่นรังสีอัลตราไวโอเลตแล้วก็อินฟราเรดหรือว่าแสงเหนือม่วงนะฮะแล้วก็ใต้แดงนั่นเองนะฮะอินฟราแปลว่าเหนือใต้นะฮะอัลตราคือสูงกว่าเหนือม่วงกับใต้แดงอันนี้คือแปลแบบไทยๆนะฮะตลอดจนรังสีขนาดเล็กนะฮะคือความยาวคลื่นน้อยๆเช่นรังสี เอ็กซ์เรย์ แกมมาเรย์หรือว่า รังสีที่คนเนี่ยไม่สามารถจะมองเห็นได้นะฮะก็คือนอกเหนือจาก visible light ก็คือแถบสีรุ้งน่ะก็คือ visible light นั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้คลื่นเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันนะฮะเออเพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถจะยกย่องเขาได้ผลงานที่เขาค้นพบเนี่ยนะฮะผ่านหนังสือที่ชื่อว่า Treatise on Electricity and Magnetism นะครับหรือว่าศาสตรานิพนธ์ว่าด้วยไฟฟ้าและสภาวะแม่เหล็กนะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ถือเป็นหนังสือเล่มหนึ่งของฟิสิกส์ที่ตีพิมพ์นะครับหลัง งานเขียนชิ้นเอกของไอน์สไตน์ของขอไปครับของนิวตันอย่าง Principia นะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยถือเป็นหนังสือที่สำคัญมากนะครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งน่าเสียดายนะครับเพราะว่าแม็กซ์เวลล์นี่อายุสั้นนะฮะประมาณ สี่สิบแปด ปีก็เสียชีวิตแต่ก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยแม็กซ์เวลล์ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อีกสิ่งหนึ่งในวงการฟิสิกส์นะฮะในหัวข้อเกี่ยวกับอุณหพลศาสตร์คือการศึกษาเรื่องแก๊สผ่านคณิตศาสตร์ชิ้นหนึ่งนะฮะคือสถิตินะฮะกลศาสตร์สถิติอธิบายสั้นๆให้ฟังคือแก๊สเนี่ยมันอยู่กันกระจัดกระจายการจะมาดูพฤติกรรมของแก๊สตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้นะฮะถ้าเป็นกล่องกล่องหนึ่งมันมีแก๊สไม่รู้กี่อนุภาคเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำคือการใช้สถิติความน่าจะเป็นนะฮะมาจับเข้ากับเรื่องของแก๊สและเขาก็ได้สร้างทฤษฎีที่เกี่ยวกับความยุ่งเหยิงนะฮะความบ้าบอของฟิสิกส์นะฮะเราเรียกว่าปีศาจของแม็กซ์เวลล์ซึ่งถ้ามีโอกาสผมจะมาเล่าเรื่องปีศาจของแม็กซ์เวลล์อย่างละเอียดเพราะว่าเป็นแนวคิดที่งง นะฮะงงจริงและยากด้วยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ ในในการทดลองเนี่ยเรียกว่า demon นะฮะปีศาจแต่ในความคิดของคนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาเป็นพระเจ้าเพราะเป็นคนที่ควบคุมระบบแก๊สนี้ผ่านกล่องสองกล่องซึ่ง demon เนี่ยจะคอยเปิดปิดกล่องเมื่ออนุภาคแก๊สเนี่ยเข้ามาออกไปนะฮะอ่าซึ่ง สิ่งที่เขาคิดเนี่ยภายใต้เกี่ยวกับเรื่องของความดันอุณหภูมิเนี่ยเขาได้คิดค้นเครื่องมือทางคณิตศาสตร์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งสานต่องานของโรเบิร์ตบอยล์โรเบิร์ตฮุกก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยแม็กซ์เวลล์ยังพัฒนาแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับกลไกป้อนกลับหรือว่า feedback mechanism นะครับซึ่งไอ้เจ้า หลักการคิดกลไกนี้นะครับเป็นกระบวนการเกี่ยวกับวงจรที่เรียกว่าตัวควบคุมกลไกเทคโนโลยีซึ่งพัฒนามาจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ในแวดวงคอมพิวเตอร์นะฮะเพราะฉะนั้นแนวคิดของแม็กซ์เวลล์เป็นแนวคิดที่ล้ำหน้าและก็ใหญ่มากๆนะครับเราก็เลยยกย่องเขาได้ว่าโอ้โหเป็นหนึ่งคนที่มีอิทธิพลมี power นะครับในวงการฟิสิกส์เหมือนเป็นพระเจ้าอีกคนหนึ่งของวงการฟิสิกส์แต่เป็นในเรื่องเกี่ยวกับแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะแล้วก็ อีกหลายๆเรื่องถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสภาวะแม่เหล็กและไฟฟ้าที่มาพูดถึงวันนี้นะครับ อาจจะมีคำศัพท์เทคนิคยากๆ ซึ่งคนที่ไม่เคยเรียนมาอาจจะงงนะฮะ ผมอยากให้ สมาชิกในช่องเนี่ย นอกจากฟังแล้วเนี่ย ลองเข้าไป Google แล้วไปเสิร์ชหาเพิ่มเติมนะฮะ อาจจะได้ความรู้เพิ่มจากการเสิร์ชนะครับ จากภาษาประหลาดๆที่ผมพูดมานี้เองนะครับ ท้ายที่สุดแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ล่าสุดของทางช่องเราก็ทำลง Spotify แล้วก็ Apple Podcast นะครับ สามารถฟังได้ สาม ช่องทาง อ่ะ สี่ ช่องทางขออภัยนะครับ มีใน Spotify YouTube Apple Podcast แล้วก็ใน Blockdit นะครับ สามารถไปติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ